วันนี้ต้องขอบคุณนะครับบริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชนผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยเต็มสูตรตาหัววัวคันไถใช้แล้วได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์รวมถึงท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
ปล่อยตัวมาในยกที่2นะครับเดินขยับเข้าหาเลยครับโอ้โหมีเตะขาต่อยหมัด แรงๆเลยนะครับยอดศิลปะชรัณเองรูปร่างดีนะครับชกในเกมตั้งรับนี่นะครับขยับแล้วออกแข้งขวาดูว่าจะไม่มีตกใจด้วย ยอดศิลปะค่อยๆขยับไปเรื่อยเสียช่วงก็จริงนะครับแต่มีลูกเตะขาต่อยหมัดนี่แรงๆชรัณก็สายหน้าทำงานได้ดีนะครับออกนี่แม่นแล้วก็หนักแรงด้วยครับ
ขวาพยายามเจาะไปข้างล่างนะครับเตะขวาคืนครับชรัณครับยอดศิลปะนี่ครับ มาเป็นไม้คู่ครับต่อยซ้ายเตะขวาเจาะล่างครับอ้ายศอกนี่เลยครับของอันตรายของเขาเลยครับก้าวเข้ามาสับเอาดื้อๆเลยนะครับ ล็อกไว้ไล่ไว้แขนแต่ว่ายังตีไม่ได้ครับ จับแยกมาก่อนแล้วครับ ลำเลียงเกมกันใหม่ครับถีบเข้าไปก่อนครับยอดศิลปะ ชรัณขยับคืนนะครับ ออกไม่ออกครับ โดนถีบไว้ก่อนเตะขวาไปครับยอดศิลปะเตะแล้วถีบอุ้ยเจอแข้งขวาแข้งซ้ายของชรัณครับ ออกได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับแข้งของชรัณครับแล้วก็ยืนได้2แข้ง2กาดด้วยครับ
อ่ะนี่ครับมาติดเชือกไปหน่อยครับอาจารย์อรัญนุชกลางแกะแยกออกมากลางเวทีมาดูครับ ขยับเดิน มาหาช่องอยู่เขี่ยล่างมาซ้ายคืนมาครับชรัณขยับมาใครออกก่อนขวามาคืนด้วยล่างโอ้มีหมัดเสริมด้วยครับยอดศิลปะ
ใครหลุดใครหลวมนี่โดนทันทีเลยนะครับคู่นี้โอ้โหขยับเข้าไปสับศอกดื้อๆเลยครับยอดศิลปะ ชรัณไล่แขนเอาไว้นะครับวงใน พยายามจะเด้งตีเหมือนกันก็ยังตีไม่ได้นะครับยอดศิลปะก็มีแทงสู้ดูนะครับตีไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อน มาดูนะครับว่าจะเริ่มเดินเร็วขึ้นหรือเปล่ายอดศิลปะโดยเฉพาะในช่วงต้นยกนี่ลูกเตะขาต่อยหมัดนี่ถือว่าทำได้ดีครับ
แข้งซ้ายเตะไปครับชรัณ พยายามกวาดล่างคืนเลยครับแต่ยังไม่สำเร็จนะครับ ล็อกไว้ก่อนครับ ขึ้นคอตีไม่ถนัดกรรมการก็ จับแยกออกมาแล้วครับ วงในครับ หาเหลี่ยมที่ได้เปรียบอยู่นะครับเอาตีขวาครับยัดซ้ายคืนมา เหน็บซ้ายไปครับเหน็บคืนเหมือนกันครับ ได้กันไปคนละเข่าสองเข่านะครับกรรมการจับแยกช่วงปลายๆครับ ยกที่2คู่ที่2ครับ ก้าวเข้ามาแต่ว่าชรัณเนี่ยครับ เสียบคนละทีก่อนจากครับหมดยกพักแป๊บเดียวครับ
ไททันอุปกรณ์มวยไฟเตอร์อุปกรณ์มวยคุณภาพที่นักมวยระดับโลกไว้วางใจเลือกใช้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ได้แล้ววันนี้ที่ชั้น 2 ของศูนย์การค้าสยามทาคาชิมายะโดยในหัวมิตรนครคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎเหล่านี้ต้องขอบคุณนะครับเต้นรถสวยจ่าเจตผู้จำหน่ายรถมือ 2 ออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจตครับโทรไปที่ 0863557893 ขอขอบพระคุณเต้นรถสวยจ่าเจตครับ
ออกมาเดินเร็วขึ้นแล้วนะครับมีต่อยมาเตะขาตามสไตล์นะครับโอ้โหแล้วก็หักเหลี่ยมเล่นเอาชรัณล้มกิ้งลงไปขึ้นมาดูนะครับวงในตัวเล็กจะขวางตัวใหญ่ไม่สนแล้วครับโอ้ชรัณเองก็มีลูกแทงสู้ขยับแลกกันอยู่ตอนนี้ตีเข้าไปเอาไม่มีใครยอมใครแล้วนะครับวงใน ตีไม่ถนัดนี่กรรมการอารันต้องแยกก่อนนะครับมาเริ่มกันใหม่ทีมงานก็บอกให้เดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับอย่าอยู่ห่างนะครับ ยอดศิลปะโอ้ยกระโดดฟันศอกดื้อๆนี่น่ากลัวนะครับชรัณเองก็จะประมาทไม่ได้เหมือนกันครับ
ต่อยท้องมาต่อยท้องคืนเลยครับ คราวที่แล้วก็อาศัยลูกเบียดอย่างนี้แหละครับยอดศิลปะแต่ไม่ผ่านครับเที่ยวนี้เดี๋ยวดูครับ ตีไปตีคืนมา แยกมาก่อนครับ พอได้หอมปากหอมคอแล้วครับเดินเข้าไปครับยอดศิลปะครับเจอแข้ง เตะขวาคืน หมัดทิ่มไปก่อนครับเจอก้าวเข้ามาเสียบซ้ายคืนครับเจาะล่างวงในแทงซ้ายชรัณเด้งขวามายอดศิลปะ เลื้อยกันแล้วครับล้มลัดพันตูแล้วครับตีขวาไปครับ แทงมาแทงคืนแล้วครับ
โอ้โหดูครับ ยก3ดูเดือดเข้มโอ้โหศอกมาเดี๋ยวดูครับโอ้โหแลกกันแบบนี้ดูเควียงศอกมาอีกแล้วยอดศิลปะโอ้แต่ชรัณไม่สนครับโอ้โหมือแกเหนียวด้วยเอาดูมาเลื้อยลัดเลาะเข้าไปมาขวาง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 ได้แต่ตีไม่ได้ครับอาจารย์อรัญนุชกลางแกะแยกออกมาก่อน
อย่างที่บอกนะครับว่าโอ้ยอดศิลปะไฟนี้นี่แหละครับกระโดดฟันศอกนี่ฟันดื้อๆเลยนะครับไม่สนแล้วเตี้ยลุยอีกแล้วมาดูว่าชรัณเองก็ต้องอาศัยความใหญ่นะครับพยายามจับล่ำในดูการกดแขนของยอดศิลปะนะครับกดแล้วก็แทงดีนะครับเล็กกว่าก็จริงเอายุบย่นไม่ได้เลยนะครับมาถึงตอนนี้ถ้ายุบใครย่นนี่ดูว่าถึงแพ้ได้เลยนะครับเริ่มจะได้ใจเริ่มจะเบียดเร็วขึ้นแล้วยอดศิลปะ จังหวะวงในนี่ปล้ำตีน่าจะดีกว่าแล้วนะครับวงในมาถึงตอนนี้
แน่นๆครับเน้นๆครับป้ายหน้าแทงซ้ายยอดศิลปะ หมัดขวาโอ้ยโอ้ยเมาเมาเมาลัวเลยครับวินาทีทองเข้าเบรกแล้วพี่บอลเข้าเบรกแล้ว
โอ้ย มาเอาดูโอ้ย ก้านคอลูกจบครับโอ้โห มาอย่างนี้รับจากแอนตาซินไปด้วยครับยก3อีกแล้วครับ โอ้ยก3ปลายยกนี่ครับผู้ชนะยอดศิลปะครับโอ้โหชุดใหญ่ๆเลยครับมาล้างอายได้แบบหล่อเลยครับวันนี้ยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายพลิ้วครับโอ้โหดู โอ้โหดูครับมาจังหวะแรกกันแบบ ใครดีใครอยู่แล้วเป็นชรัณที่พลาดครับโอ้โห นี่ครับโอ้โหผู้ชนะและสำคัญมาล้างแค้นได้ด้วยครับ หล่อมากๆเลยครับวันนี้ยอดศิลปะรถสวยจัดเจตสายพลิ้วดูภาพช้าครับมานี่ครับโอ้โหเคาะขวาไปก่อนแล้วก็เอียงเอียงว่าโอ้โหมาเป็นชุดมาเป็นชุดโอ้แต่ว่าดูครับหัวใจนี่แกสู้สู้จริงๆครับแล้วก็นี่ครับลูกจบโอ้โหเต็มข้อเต็มแข้งเลยครับ โอ้โหมาเป็นคนอื่นนี่ตั้งแต่ชุดแรกก็ไม่น่าจะไหวแล้วแต่ว่าชรัณครับโอ้โหแกก็ยังว่านี่ครับหัวใจนักสู้จริงๆไม่ยอมแต่ว่า โอ้โหสภาพไม่พร้อมป้องกันตัวครับโอ้โหดู โอ้สุดท้ายเจอก้านคอไปเป็นลูกจบนี่แหละครับโอ้โหดูครับว่า